ตรงนี้เป็นจุดที่มีความสำคัญมากสำหรับประชาชนที่อาศัยอยู่เมืองอาวิก้านะคะ หน้าบริษัทของเขานะคะ นี่เป็นของคอมมูนนะคะ มันคือบ่อบำบัดน้ำเสียนะคะ ในที่เห็นคือบ่อน้ำนะคะ ซึ่งมันเป็นน้ำที่เราใช้นะคะ ในการอาบน้ำในการถ่ายอุจจาระปัสสาวะนะคะ เขาก็จะดูดกลับมาไว้ที่ตรงนี้นะคะ บ้านทุกหลังนะคะเขาจะเขาจะแยกท่อน้ำกันนะคะ ท่อทำอาหารหนึ่งท่อน้ำเสียท่อน้ำเย็นน้ำร้อนนะคะที่นี่เขาจะแยกกัน แล้วเมื่อเราใช้แล้วมันก็จะไหลลงไปท่อท่อต่างๆที่ทำเชื่อมต่อไว้ในบ้านนะคะ ส่วนท่อที่บำบัดน้ำเสีย มันก็จะไหลตรงมาที่นี่นะคะ เขาก็จะเอามากรองและทำเอามากลับทำใหม่ให้เราใช้กันนะคะนกบินอยู่เต็มฟ้านะคะนกจะมีความสุขนะคะหน้าร้อนนกก็จะเยอะค่ะ ประเทศสวีเดนเป็นประเทศที่รักสัตว์มากนะคะและเขาก็ชอบเลี้ยงหมานะคะ อันนี้เป็นที่หน้าที่ทำงานที่บำบัดน้ำเสียนะคะ เขาก็ต้องมีที่ให้หมาด้วยนะคะ มีที่ให้หมาเล่นนะคะนี่ใครมีหมาเลี้ยงหมาพามาทำงานได้นะคะที่นี่นะคะเขาจะมีสนามสำหรับหมานะคะเขาก็จะกั้นไว้เป็นสัดเป็นส่วนอย่างนี้นะคะ เพื่อให้เป็นที่พักผ่อนของหมานะคะเมื่อเราทำงานเวลาที่เราพักเบรกเราก็มาเล่นกับหมาตรงนี้นะคะเอาหมามาเดินเล่นได้นะคะเขาจะมีที่จัดให้เป็นระเบียบไว้นะคะ นี่ก็ในส่วนที่สำหรับหมาพักผ่อนนะคะ หน้าบริษัทเลยนะคะ น่าจะเป็นไร่เลยค่ะ